Microstrategy เชื่อมั่นใน Bitcoin ถึงขนาดที่ปรับโครงสร้างของบริษัทนะครับ ให้ผู้บริหารระดับสูง สามารถเลือกรับ Bitcoin แทนเงินเดือนได้ และสำหรับวันนี้ เดี๋ยวเราไปติดตามชมหลังคลิปนี้นะครับ ว่าความน่าสนใจและข่าวสารเกี่ยวกับการอัปเดตเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีไปไกลขนาดไหน โอเคครับ เราก็มาถึงนะครับในผู้บริหารระดับสูงอย่าง microstrategy นะครับ สามารถรับ Bitcoin นะครับมาเป็นค่าจ้างได้แล้วนะครับ ก็ โปรเจกต์นี้เริ่มวันที่ 11 เมษายน ปี 2021 นะครับ บอร์ดคณะบริหารของ microstrategy นะครับ Incorporate นะครับ ขอโทษนะครับ ได้แก้ไขข้อตกลงในการตอบแทน ให้กับบริษัทนะครับ ก็คือให้สำหรับผู้บริหารระดับสูงไม่ใช่พนักงานนะครับ โดยนับจากนี้ไปนะครับ กรรมการที่ไม่ใช่พนักงานเนี่ย ก็จะได้รับค่าตอบแทนเป็น Bitcoin แทนที่จะเป็นเงินสดนะครับ และบริษัท microstrategy ได้ออกมาเปิดเผยว่านะครับ การที่จะให้คณะกรรมการรับ Bitcoin เนี่ยเป็นค่าตอบแทนเพื่อต้องการให้คณะกรรมการ สามารถรับ Bitcoin เป็นสินทรัพย์ที่เก็บมูลค่าได้หรือที่เรียกว่า store of value นะครับ การอนุมัติ Bitcoin เป็นรูปแบบหนึ่งค่าตอบแทนของคณะกรรมการนะครับ ได้เผยถึงความมุ่งมั่นของตนที่มีต่อ Bitcoin เนื่องจากมีความสามารถในการทำหน้าที่ในการเก็บมูลค่า ซึ่งได้รับการสนับสนุนจาก Open Source ที่แข็งแกร่งนะครับ และเป็น สาธารณะโดยไม่ยึดกับนโยบายทางการเงินแบบเดิมนะครับ คือว่าพยายามที่จะให้บริษัทเนี่ยอยู่ในรูปแบบทันสมัยยุคใหม่นะครับ ที่ให้ผู้บริหารเนี่ยรับ บิทคอยน์นะครับ เป็นส่วนหนึ่ง นะครับ ก็เป็นส่วนที่ดีนะครับ เพราะว่าเงินเดือนของผู้บริหารเนี่ยมันสูงนะครับ และก็ บริษัทเนี่ย microstrategy ก็เป็นอีกบริษัทที่บ้าซื้อ Bitcoin นะครับ ก็ไม่รู้ว่า สภาพการเงินข้างในเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ผมไม่ค่อยได้ข่าวตรงนี้นะครับ แต่ น่าจะเป็น เรื่องของการเงินด้วยเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นข้อสมมุติฐานของผมนะครับ สภาพคล่องนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้บริษัท ขนาดใหญ่อย่างพวกเทสลาอะไรพวกนี้ก็เห็นถึงโอกาสนะครับ และอุปสรรคมันคืออะไรนะครับ ก็คือเรื่องอัตราเงินเฟ้อนะครับ และก็ การแข่งการอ่อนค่าของเงินนะครับ เงินมีสภาพอ่อนค่ามากๆนะครับ การถือบิทคอยน์เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ดังนั้นบริษัทเนี่ยต้องจัดงบประมาณสูงมากนะครับ ที่จะ บริหารนะครับเรื่องของ Bitcoin นะครับเรื่องของเงินสดนะครับนั้นบริษัทเนี่ยต้องตัดสินใจที่จะ ถือ Bitcoin เป็นส่วนใหญ่ด้วยนะครับ เพราะว่าเงินก็มันก็จะมีอยู่จำกัดนะครับถ้าจะเกิดจะแบ่งเป็น2กองก็ลำบากนะครับทาง microstrategy ผมคาดว่าเขาตัดสินใจที่จะให้ Bitcoin กับผู้บริหารระดับสูงเนื่องจากว่านะครับ microstrategy เนี่ย ต้องใช้เงินในการปันส่วนนะครับทั้งเป็นเงินสดกับ Bitcoin นะครับเขาเลยกะที่จะเน้น Bitcoin ไปเลยนะครับและให้ Bitcoin นะครับเกิดผลประโยชน์สูงสุดกับ โครงสร้างของบริษัทนั่นเองนะครับจึงให้ผู้บริหารเนี่ยถือ Bitcoin นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเขาเอาเงินสดให้นะครับก็คงคิดว่าไม่คุ้มนะครับก็คือว่าเขาก็ต้องบริหารนะครับมีเงินอยู่หลายๆก้อนนะครับแล้วเงินส่วนใหญ่เนี่ยผู้บริหารเงินก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับแล้วเขาทุ่มเงินไปทาง Bitcoin Bitcoin ก็น่าจะเป็นอีกคำตอบที่จะเข้ามาช่วยโครงสร้างของบริษัทในโลกยุคดิจิทัลนี้นะครับ โดยบริษัท microstrategy นะครับก็ถือ Bitcoin เนี่ย ประมาณ 91,579 Bitcoin นะครับถ้าเทียบเป็นเงินดอลลาร์เนี่ยก็ประมาณ 5,500 ล้านดอลลาร์นะครับซึ่งอยู่ไว้อยู่ในคลังนะครับนั้น ทางมิเชลเซเลอร์นะครับกลายเป็นผู้สนับสนุน Bitcoin นะครับหรือเงินสกุลดิจิตอลนะครับในครั้งล่าสุดที่ผ่านมาเขาก็ประกาศแล้ว นะครับตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วที่ บริษัท microstrategy จะเข้าซื้อ Bitcoin ขึ้นนะครับประมาณ2สัปดาห์ที่แล้วนะครับที่ราคา Bitcoin กำลังอยู่ในช่วงร่วงพอดีนะครับบริษัท microstrategy ก็เข้ามาซื้อมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อ ได้ผลประโยชน์นะครับในช่วงที่ราคาของ Bitcoin มันขึ้นนั่นเองนะครับเราก็จะเห็นว่า ระบบนะครับบริษัทแบบใหม่เนี่ยเขาก็พยายามปรับนะครับให้ เข้ากับยุคในปัจจุบันนะครับรวมถึงรูปแบบการสร้างกำไรนะครับและความน่าเชื่อถือเนี่ย ก็ พยายามนะครับที่จะใช้ Bitcoin เป็น ตัว qualify นะครับหรือ เป็นตัวแบบเรียกเครดิตให้กับบริษัทนะครับเหมือนสมัยก่อนนะครับที่วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยได้ทำการ ซื้อหุ้นนะครับเอา ทีมงานของเขาต่างๆเนี่ยที่จะซื้อหุ้นบริษัทต่างๆนะครับเมื่อซื้อหุ้นนะครับของบริษัทเนี่ย นะครับเขาก็เอาหุ้นนะครับต่างๆเนี่ยนะครับเป็นเงินปันผลนะครับแล้วก็เพิ่มความมั่งคั่งให้กับบริษัทก็เป็นอีกส่วนหนึ่งในที่วอร์เรน บัฟเฟตต์ได้ทำแต่มาในยุคนี้นะครับมาในยุคของดิจิตอลนะครับหลังปี 2020 นะครับอย่าง microstrategy นะครับก็ได้ทำแบบเดียวกับวอร์เรน บัฟเฟตต์เลยนะครับก็คือซื้อ Bitcoin นะครับและเอามากลายเป็นผลกำไร นะครับส่วนต่างที่ทำให้บริษัทมีความมั่งคั่งยิ่งขึ้น นี่แหละครับที่เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นผลประโยชน์กับ ทุกคนนะครับในบริษัทของ microstrategy และบริษัท microstrategy เริ่มที่จะบริหารนะครับโดยการเก็บเงินสดให้น้อยลงนะครับและเก็บ Bitcoin ให้มากขึ้นทำให้เมื่อต้องจ่ายเงินเดือนให้กับเงินปันผลให้กับผู้บริหารชั้นสูงนะครับเขาเลยตัดสินใจให้เป็นเงินสกุลดิจิตอลดีกว่านะครับเพื่อ ง่ายต่อการบริหารนะครับ เงินสดและ เงินทุนสำรองและก็บิทคอยน์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ข้อความนี้เป็นประโยชน์ท่านหรือไม่นะครับถ้าเกิดเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและกดกระดิ่งสุดท้ายนี้นะครับเรามี3ช่องทางคือ Blockdit Facebook และ YouTube นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน